ขายหม่าล่าอยู่หน้าหน้าผับครับผมหน้าผับขายตอนกลางคืน
ครับ
อ่าส่วนผมก็ร้องเพลงอยู่ในผับนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเจอพิษโควิดนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็เลยได้มาขายอยู่แถวแถวหน้าวัดนาหุงนะครับ แต่เอ่อแต่อันนี้เราขายอยู่หน้าบ้านป๋าที่เป็น อ่าคนทำงานอยู่ที่ผับนั้นด้วยนะครับชวนมาขายตรงนี้นะครับ
อ๋อครับ
อ่าสำหรับลูกค้านะครับผมที่ อยากชิมหม่าล่านะครับผมผ่านไปผ่านมาแถวเมืองเลยนะครับผมผ่านมาแถวนี้นะฮะอยู่หน้าวัดนาหุงนะครับผมอุดหนุนได้นะครับผมมาอุดหนุนได้นะครับชื่อร้านหม่าล่าแซ่บจังหอนะครับผม
พี่ครับ รบกวนขอสักหนึ่งบทกลอนหน่อยครับ
ได้ครับ เอา เอาก่อนที่ถนัดที่สุดก็แล้วกันครับ
ครับ
กุหลาบแดง สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม